สวัสดีครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์ วันนี้จะพามาดูรีโว่นะครับคันนี้มาจากสระบุรีนะฮะ ก็เดี๋ยวดูรายละเอียดเบื้องต้นเลยครับเสียงไม่ค่อยมีละทำงานดึกบ่อยนะฮะ อันนี้มีลำโพงหน้ารถด้วยนะครับก็ลูกค้าขอให้ติดไฟด้วยนะครับก็จะเป็นลำโพง8นิ้วนะครับพร้อมผ้ากันน้ำ เป็น speaker plus รุ่น phase plug นะครับก็เป็นแนวแบบ ไว้ฝั่งนอกรถ จัดๆเลยครับคือเน้นชัดๆจัดๆเลยนะฮะ ก็มีเสียงแหลมเป็นชุดหมดเลยครับคันนี้ก็หลักๆเลยคันนี้จะใช้เป็นลำโพง speaker plus ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีชุดฟิวส์มาตรฐานนะครับ ฟิวส์แยก2ตัวพร้อมแท่นวางนะครับ ก็ลำโพงประตูหน้าคันนี้จะใส่เป็น8นิ้วนะครับเป็น speaker plus รุ่นเดียวกับกันชนหน้าเลยนะฮะก็ไม่ได้เปิดหน้านะครับ ก็มีเห็น phase plug ข้างในเนาะมีติดไฟเรืองๆนิดๆนะฮะ ก็เสียงแหลมก็จะติดตรงด้านมุมนี้เลยนะก็เน้นฝั่งนอกรถด้วยในรถด้วยนะครับ จะมีคอนโซลปีด้วยนะครับในชุดพร้อมสวิตช์ปิดเปิดนะฮะ แล้วก็ ไฟที่วัดโวลต์ปีก็จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับคนนี้จะเป็น5 band เป็นเบสกลางแยกอิสระนะครับ ก็ใช้ บลูทูธเสริมนะครับร่วมกับเครื่องเล่นเดิมๆนะครับใช้2อย่างเลย คราวนี้ลูกค้าให้ต่อตรงนะไม่ต้องเปิดกุญแจ ก็จะใช้จากบลูทูธเสริมเป็นหลักนะครับก็ ใช้กับ เปิดแบบ ใช้ switching นะครับก็ไม่ต้องไปเปิดกุญแจรถก็เปิดต่อตรงได้เลยตอนนี้เครื่องเล่นเดิมก็จะมันจะใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็มาใช้บลูทูธเสริมต่างหากนะฮะ ส่วนไฮไลท์คันนี้ก็จะเป็น ตู้หลังเบาะ10 นิ้วนะฮะ อันนี้จะเป็น10 นิ้วแม่เหล็ก180หนา25 2ก้อนนะครับก็ขยับเบาะมา2นิ้วนะครับดูมุมมองนะครับเพื่อนๆสำหรับท่านที่สนใจจะติดเครื่องเสียงก็ดูตำแหน่ง แนวเอียงแนวตั้งนะอันนี้จะปรับให้องศามันเอียงมากกว่าเดิมหน่อยนั่งสบายขึ้นนะครับ ก็ขยับมาอันนี้ดูจากแนวที่ยื่นออกมานะครับนี่ครับ ยื่นมา2นิ้วนะประมาณนี้ นั่งสบายครับไม่ได้เยอะอะไร ก็อันนี้มันเปิดเบาะดูไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ ก็จะต้องมีขยับเบาะเพื่อให้ เสียงมันออกทางนี้ด้วยแล้วก็ทางบนด้วยนะครับ รุ่นนี้จะเป็น port ยิงขึ้นบนนะครับเพราะว่าขยับทั้งตัวนะครับแต่ถ้าไม่อยากขยับทั้งตัวก็จะเป็น port ออกล่าง แต่นั้นจะเป็นแนวฟังในรถจะเหมาะกว่านะครับไม่ถึงกับ เป็น SPL นอกรถนะครับอันนี้ก็แนวลั่นๆลอยๆนะฮะ ก็จะมีแผ่น damp อะไรครบเลยนะ ส่วน power amp ก็จะเป็น4 channel นะฮะคันนี้จะเป็นใส่เป็น class D นะฮะเพราะแนวโชว์ก็จะใส่ class D ให้นะ ส่วนแอมป์ขับเบส นะฮะ งานขับเบสก็จะเป็นอยู่ฝั่งนี้ตอนนี้จะใส่ ตัวยาวนะฮะก็จะมีที่ครอบสายอะไรให้นะฮะ ตัวใหญ่เลยนะฮะคันนี้ก็ใช้แอมป์ขับ sub อยู่ที่ 2,500 วัตต์เลยนะครับก็เป็น ชุดนี้จะเป็นชุดที่ผมขายประจำที่เน้นเบสแรงๆนะครับก็จะจับคู่กัน match พอดีนะฮะ เดี๋ยวเราฟังเสียงกันคร่าวนะครับเสียงไม่ค่อยมีเลยคลิปนี้นะครับก็ ดูรีวิวกันคร่าวๆเนาะ นี่ครับ เบาะยกได้มายกได้นะครับ ยกได้หมดเลย เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ล็อกแล้วนะไม่ได้ล็อก ก็ใช้ได้อยู่นะ ก็สำหรับท่านที่ มีเคยทักถามมานะเวลาขยับเบาะแล้ว belt ยังใช้ได้ไหมนะครับ belt ซ้ายขวาใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าคันไหนที่ใช้เป็นตู้ไม้เนี่ยตัว belt กลางจะต้องเอาออกนะครับแต่ว่าเนี่ยถามว่าขยับเยอะไหมขยับไม่เยอะนะครับเนี่ยตัวล็อก belt ยังโดดอยู่เลยนะฮะ ก็โดดในตำแหน่งปกติอะว่างั้นเถอะแทบจะมองไปเนี่ยแทบจะไม่ขยับเลยนะแต่ว่าจะปรับตรงเนี้ยให้มันเอนมากหน่อยให้มันนั่งสบายขึ้นนะ ก็ปกติรุ่นนี้มันจะชันอยู่แล้วนั่งไกลๆจะเหมือนเมื่อยนะ ส่วนด้านหลังคันนี้ไม่มีลำโพงนะไม่มีลำโพงไม่ใส่ลำโพงคันนี้ก็จะเป็นจริงๆเป็นชุด แนว6ดอกแนว6ดอกแล้วก็ลูกค้ามาเพิ่มเป็นลำโพง หน้ารถอีกคู่หนึ่งนะฮะ ปกติจะเป็นชุด6ดอกที่ผมใช้อยู่ที่เน้นเบสแรงๆกลางชัดๆนะครับแล้วก็ แต่คันนี้ก็จะมีลูกค้าจะมาเพิ่มเป็นลำโพงหน้ารถแทนนะ เพิ่มคู่ส่วนประตูหลังไม่ได้ใส่นะฮะก็ไว้เปิด ฟังปาร์ตี้นอกรถนะฮะ โอเคลองฟังเสียงกันดูครับ
เมื่อรักไร้ค่าจึงหอบช้ำมาที่วัดวายโย นับหลักกิโลมหาวิธีปลดหนี้รักเศร้า ริมหาดกระทิงสนามชัยเขตเมืองฉะเชิงเทรา แผ่นดินนาคาเมืองเก่าที่ใครใครเขาต่างมาขอ พร หลวงพ่อปลดหนี้พระยาชมพูพ่อผู้นาคา เจ้าแสนคำฟ้าใจ น้ำตาลูกจึงมาอ้อน แฟนลูกที่คบวันนี้ต้องจบเขามีรักซ้อนนี่ช้ำมาทวงมาก่อนหัวใจร้อนร้อนจึงก้อนน้ำตา อย่าโกรธลูกนะหากมีน้ำตาเวลาขอพรหนี้สินเงินทองเดือดร้อนยังมีแรงผ่อนยังมีเว ลา แต่เป็นหนี้ช้ำภาพแฟนคบซ้อนมันร้อนชีวาหลวงพ่อปลดหนี้เมตตาได้โปรดนำพาหัวใจลูกที กอดรักไม่ได้ก็ขอกอดใจไม่ให้เซโซ พลังวายโยเป่าใจเข้มแข็งมีแรงใช้ นี่รักนี่ช้ำจบแล้วยังเจ็บไม่จางสักที สาธุหลวงพ่อปลดหนี้ ขอบารมี ปลดหนี้นา
โอเคก็แค่นี้ก่อนนะครับ ช่วงนี้ผมไม่มีเสียงรีวิวเลยเนาะก็ สนใจงานติดตั้งแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์ ติดต่อได้ที่หน้าแฟนเพจ Facebook หรือไม่ก็ที่เบอร์โทรศัพท์ 089-644-0504 ช่องทางทาง YouTube ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ